สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่หกสิบหกกันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่หกสิบหกกันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ วันนี้มาแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ที่ศรัทธานะคะคุณท่านแบ่งปันราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะ ให้ท่านได้ไปต่อกันได้นะคะ ท่านใดมีมุมมีเส้นไปต่อได้หนูยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้มาเปิดแบ่งปันราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีให้ครบทุกบ้านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะท่านมาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยค่ะ วันนี้นะคะหมายเลขหนึ่งนะคะน้องขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระปิดตามหาเสน่ห์ของหลวงปู่โตค่ะ เนื้อผงเกสรนะคะ แช่น้ำมนต์ของท่านวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพค่ะ ประเภทเป็นพระปิดตายอดนิยมนะคะ วันนี้ได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้ไปต่อกันได้นะคะ องค์นี้นะคะ ปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โตของท่านเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดแบ่งปันให้เลยนะท่านรายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านองค์นี้นะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ ท่านดูนะคะดูแขนนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นมวลสารชัดเจนค่ะท่าน นิ้วมือท่านชัดนะคะ แขนขานะคะ ปิดตาพิมพ์นี้เป็นพิมพ์มหาเสน่ห์พิมพ์เล็กนะคะท่าน เนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์นะคะ ท่านดูค่ะด้านหลังหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ท่านใดสายตรงหลวงปู่โตนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจหมายเลขหนึ่งวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ไม่รอช้านะท่านให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ศรีวัดวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่าน ประเภทนะคะ เป็นเหรียญยอดนิยมได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะ ในงานนิทรรศการการประกวดพระบูชาพระเครื่องนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมใบประกาศฉบับนี้เลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านเลยนะคะ เป็นกรอบบานใหญ่เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ก่อนอื่นนะท่านมาดูรูปเหรียญกันนะคะ เป็นเหรียญอายุยืนนะคะของหลวงปู่ศรีค่ะ ท่านดูนะคะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ เนื้อท่านสวยมากๆค่ะท่านรอยจานบนเหรียญรอบเลยนะคะ ลงยันอักขระค่ะ หลวงปู่ศรีท่านใดศรัทธานะคะ วัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้กับท่านเลยนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ แบ่งปันให้รอบสุดท้ายแล้วน้องท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ รายการนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ อนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดของท่านเหรียญอายุยืนนะคะ แนวท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ ดวงตานะคะ จมูกท่านโด่งค่ะ หน้าเหรียญนะคะท่าน ที่สำคัญนะคะ มีรอยจานของท่านเป็นจานมือนะคะ งดงามมากๆค่ะ ลายเส้นสละสลวยมากๆเลยนะท่าน รายการนี้หลวงปู่ศรีนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศไปเลยนะท่าน เป็นเหรียญเปลือยค่ะ ท่านดูด้านขอบตัดนะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ด้านหลังก็มีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ หลวงปู่ศรีค่ะท่าน วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ เหรียญนี้หลุดมานะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะท่าน ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่าน วันนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะ หมายเลขสามวันนี้ค่ะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ ของหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจปีสองห้าสามเจ็ดวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะท่าน ประเภทนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธพระคณาจารย์ยอดนิยมค่ะ ท่านจะได้รับเหรียญนะคะพญาเต่าเรือนนะท่าน จังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองของท่านงดงามมากๆเลยนะคะ รุ่นสุขใจค่ะ ชื่อรุ่นดีด้วยนะคะ เก็บได้เก็บนะท่าน เก็บได้ยาวๆ เก็บได้นานๆเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ วันนี้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ องค์นี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้นะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่าน ไม่ควรพลาดนะคะ แบ่งปันนะท่านที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดของท่านรุ่นสุขใจนะคะพญาเต่าเรือนค่ะหลวงพ่อหริวนะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะดูลายเส้นน้องท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะนำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดน้องท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆกันเลยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดจะมีบุญบารมีต้ารับไปนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะรายการนี้นะคะหมายเลขสามค่ะ หลวงปู่หลิวนะคะรุ่นสุขใจขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะท่านเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะรายการที่สี่วันนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อกวยนะท่านขออนุญาตวางสักครู่นะคะ หมายเลขสี่วันนี้ค่ะท่านนะคะจะได้รับเหรียญนะคะสามเหรียญของท่านเป็นเหรียญกลมนะคะของหลวงพ่อกวยพร้อมกรอบบานรูปนี้เลยนะคะวันนี้หนูให้พิเศษค่ะท่านใดสายหลวงพ่อกวยไม่ควรพลาดนะคะท่านจะได้รับกรอบรูปหลวงพ่อกวยไปด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นกรอบรูปเก่านะคะท่าน มีสัญลักษณ์วัดนะคะวัดโคสิตารามค่ะมีเพียงแค่หนึ่งบานเท่านั้นนะคะท่านใดที่รับหมายเลขสี่ท่านจะได้รับนะคะทั้งสามเหรียญแล้วก็กรอบรูปไปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันสักครู่นะคะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะ เป็นกรอบนะคะวันนี้ให้พิเศษไปเลยนะคะท่านได้แบ่งปันมานะคะวันนี้ขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญากันค่ะที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะท่านดูนะคะสัญลักษณ์รอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวยค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะ นี่ค่ะมาดูสามเหรียญกันนะคะท่าน พร้อมถุงเลยนะคะ เป็นเหรียญกลมของท่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญเก่าเหรียญงามของท่านเหรียญใช้งานนะคะงดงามมากๆค่ะหน้าเหรียญอาจจะสึกตามสภาพนะคะท่าน หลวงพ่อกวยนะคะเก็บได้เก็บค่ะทั้งสามเหรียญเลยนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านรายการนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันทั้งสามเหรียญเลยนะคะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะหมายเลขสี่วันนี้ค่ะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะวันนี้ได้กรอบรูป มีเพียงแค่บานเดียวเท่านั้นนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะหมายเลขสี่ท่านจะได้รับทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้ท่านใดศรัทธาสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะท่านรายการนี้นะคะที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทน้องท่านท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับกรอบรูปหลวงพ่อกวยไปด้วยนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะเขาท่าน องค์พระเป็นพระเนื้อผงนะคะ ท่านดูนะคะ มวลสารดั้งเดิมมากๆค่ะ วันนี้ให้ทันกันนะคะ ไม่รอช้าค่ะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมกรอบเลี่ยมสแตนเลสของท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาททุกท่านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ วันนี้ให้ทันกันนะคะ ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ องค์นี้นะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เก้าใบนะท่าน เก้าใบนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน พระแม่ธรณีบีบมวยผมมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านเก็บได้นานๆ เก็บได้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าผ้าผงจะแตกนะคะ อยู่ในเลี่ยมให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นใบโพเก้าใบท่านได้ศรัทธารายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณท่านแบ่งปันกันไปนะคะ เฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะคุณท่าน ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคุณท่าน องค์นี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ท่านดูนะคะ ฐานเต็มค่ะ อกเต็มนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทนะท่านด้านหลังนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะท่านงดงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนั้นวันนี้นะท่านน้องขอไปไวนะคะ ให้ทันกันนะคะ ไม่รอช้าค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จจิตตลดานะคะ พระของรัชกาลที่เก้าของท่าน นี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนะคะ องค์นี้นะท่านท่านดูด้านหลังนะคะ องค์ลงรักปิดทองนะท่านทั้งแผ่นทั้งเต็มเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ หากันยากนะคะ องค์นี้หลุดมาค่ะท่าน วันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับลูกค้าช่องปัญญากันเลยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ องค์นี้ปล่อยเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ของท่านองค์นี้เป็นพระเนื้อว่านนะคะ สังเกตน้องท่านจะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองน้องท่าน นี่ค่ะ เป็นพระเนื้อว่านนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเลยนะท่านไม่ต้องไปใส่เลี่ยหาที่เลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ แค่ค่ากรอบนี่ก็ สวยๆมากเลยนะท่าน หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้ฉะนั้นวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือกันนะคะ หลวงพ่อทวดรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาเลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ เนี่ยค่ะไลน์ท่านโทรเข้ามาสอบถามกันนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งองค์ค่ะท่าน หลวงปู่เผือกรายการนี้นะคะ วัดกิ่งแก้วค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นกรอบลงยาด้วยค่ะท่านเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ ท่านได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะท่าน แบ่งปันเลยนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะท่าน เป็นพระเนื้อผงค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะท่าน ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อผงจะแตกจะหักนะคะ เลี่ยมมาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังของท่านเป็นรูปภาพเก่าขาวดำของหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะท่าน ให้ท่านได้เก็บได้สะสมกันนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะท่าน รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จของท่าน องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะท่าน อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ ท่านดูนะคะ เส้นผงเกศานะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ ท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะนี่ค่ะ ฉะนั้นไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าด้วยค่ะท่าน เป็นเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ เก็บได้นานๆเลยค่ะท่าน องค์นี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทของท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันค่ะ ท่านดูนะคะ เป็นพระบ้านพระเก่าเก็บของท่าน อกสวยนะคะ ฐานท่านเต็มนะคะ เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ ท่านพร้อมหูห่วงให้กับท่านเลยนะคะ เก็บได้ยาวๆ เก็บได้นานๆ เก็บได้ให้ลูกให้หลานได้เลยนะท่านองค์นี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทของท่านจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ แบ่งปันกันไปนะท่านให้ท่านได้เช่าบูชาให้ท่านได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันค่ะ องค์นี้นะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะท่าน องค์งามองค์สวยมากๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าด้วยค่ะ ท่านดูนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะ รายการนี้ของท่านเป็นพระพุทธชินราชนะคะ อินโดจีนค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์อินโดจีนนะคะ จังหวัดพิษณุโลกของท่าน เป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ ท่านดูด้านข้างค่ะ เลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ พระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกวันนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระปรางนอนนะคะท่าน องค์นี้หนุ่มไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ หากท่านใดนะคะศรัทธาตามเก็บพระกุกันอยู่นะคะท่าน องค์นี้น่าสนใจมากๆค่ะ นี่ค่ะ เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบหน้าค่ะ เป็นเลี่ยมนาคนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ บอกปล่อยแบ่งปันกันไปค่ะท่านที่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้หมายเลขสิบเจ็ดของท่านเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะท่านเขี้ยวเสือนะคะ ท่านดูนะคะ รอยจานยันอักขระตรงตัวบนเขี้ยวนะคะ เป็นเขี้ยวอ้าปากด้วยค่ะ มีสองตัวนะนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนอีกตัวหนึ่งของท่าน อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเขี้ยวนะคะท่าน เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะท่าน รอยจานยันท่านเต็มเลยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้องค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดวันนี้ของท่านเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานเช่นกันนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าผสมค่ะ ท่านดูนะคะ กรอบแข็งแรงค่ะ ลงยาด้วยนะคะ งดงามมากๆของท่านรายการนี้นะคะ เขี้ยวตัวยาวนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทของท่าน วันนี้ไม่รอช้าให้ทันกันนะคะ ด้านหลังท่านดูนะคะ มีสายสิญจน์มีตะกรุดดอกยาวหนึ่งดอกนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเก้านะคะ หมายเลขสิบเก้าวันนี้ค่ะ เป็นเหนือดวงของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะ ที่ยังไม่มีเก็บน้องท่านวันนี้นะคะ มาพิจารณากันได้ค่ะ ต่อโค้ดศิลาค่ะ เหรียญท่านดังนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะของท่านเป็นรุ่นเหนือดวงด้วยนะคะ ท่านได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ เป็นเหนือดวงรุ่นที่สองนะท่านปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ เก็บได้เก็บค่ะในอนาคตราคาเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านแบ่งปันกันไปนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบวันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะท่าน องค์นี้นะคะ หลวงปู่เผือกท่านดูนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ สีขาวนวลเลยนะคะ งดงามมากๆค่ะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะสำหรับท่านที่ตามหาตามเก็บนะคะท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ให้พร้อมกรอบเลยนะท่านในราคาแบ่งปันกันไปนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะ เป็นพระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะ เนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ ท่านดูนะคะ ใบหน้าท่านยังเต็มนะคะท่าน เป็นพระกุนะคะ จังหวัดพิษณุ ขออภัยด้วยนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ เป็นพระรอดนะท่านอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บได้สะสมกันนะคะ องค์นี้ปล่อยเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองวันนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ เป็นเนื้อผงคุกรักนะคะท่าน นี่ค่ะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาพระเครื่องกันนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามวันนี้นะคะ เป็นเหรียญองค์นี้นะคะท่านเป็นเหรียญลายฉลุนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นของหลวงพ่อเกษมนะคะ พระมงคลเกษมแปดหนึ่งค่ะ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนะคะ สุสานใต้รักจังหวัดลำปางปีสามห้าค่ะท่าน ท่านดูด้านหลังนะคะ ยันตัวหนังสืออักขระท่านเต็มนะคะ พร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะ เก็บได้นานๆเลยนะคะท่าน ปล่อยเลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ งดงามมากๆค่ะท่าน เนี่ยไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่วันนี้น้องท่านเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นแรกค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ เป็น องค์นี้นะท่านงดงามค่ะแขนนะคะ จัมโบ้รุ่นแรกมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ด้านข้างค่ะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าวันนี้นะคะเป็นพระปิดตา หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะท่านเนื้อผงคุกรักองค์ลงรักปิดทองค่ะ นี่ค่ะท่านไม่รอช้านะคะวันนี้นะคะให้ทันกันค่ะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่าน องค์นี้นะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมกรอบเงินผสมเลยนะคะท่านกรอบแข็งแรงค่ะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะรายการนี้สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยหลวงพ่อพรหมของท่านวัดช่องแคนะคะ เหรียญพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อเปียกทองค่ะ ปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะรายการนี้ค่ะท่านเหรียญพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะท่านใดอยากเช่าบูชาตามหาตามเก็บกันอยู่นะท่านไม่พลาดนะคะ พร้อมเลี่ยมของท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะท่านท่านใดมีบ้านเขียวสามารถแอดเข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ